คึกคักเล่นน้ำคลายร้อนแน่นคลองตาบ็อกแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของคนเมืองกาญจน์อบต.ดอนตาเพชรลงจัดระเบียบป้องกันเหตุปิดถนนไม่ให้รถผ่านเลี่ยงไปเส้นทางอื่นแทนเฉพาะช่วงวันหยุดพบนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำคลายร้อนทองหลุดโชคดีได้คืนผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากสภาพอากาศที่ร้อนระอุอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลดอนตาเพชรอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงนักท่องเที่ยวพื้นที่ต่างจังหวัดและใกล้เคียงต่างพากันแห่มาลงเล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างคึกคัก เนืองแน่นทีเดียวคลองตาบ็อกซึ่งเป็นคลองส่งน้ำไส้ไก่อยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านดอนตาเพชรจึงเป็นการเล่นน้ำแบบสไลเดอร์ผู้ลงเล่นต่างบอกว่าน้ำแรงมากผู้ลงเล่นต้องใช้รองเท้าสวมใส่ เพื่อชะลอกับผนังริมคลองหลายคนบอกว่ากางเกงขาดจากแรงน้ำแล้วใช้การชะลอกันผนังริมคลองเพื่อหยุดแต่ก็สนุกมากซึ่งคลองตาบ็อกจะมีลักษณะกว้างประมาณ1 เมตรกว่าๆแยกจากคลองสายหลักโดยมีประตูเปิดจากคลองสายหลักเพื่อส่งน้ำผ่านไปตามหมู่บ้านเพื่อเป็นการกระจายน้ำสู่เกษตรกรที่ใช้ทำการเกษตรต่างๆซึ่งกระแสน้ำจะค่อนข้างแรงแต่ไม่ลึกมากมีระดับน้ำเพียงหน้าแค่เอวทำให้เด็กๆรวมถึงผู้ใหญ่ต่างพากันมาเล่นน้ำโดยปล่อยตัวลอยไปตามแรงไหลของกระแสน้ำกันอย่างสนุกสนานโดยในวันนี้ก็จะมีชาวบ้านมาใช้บริการคลองตาบ็อกแห่งนี้พาครอบครัวไปเป็นที่พักผ่อนเปิดเพลงกันอย่างสนุกสนานและรอบๆคลองก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารหลากหลายไปตั้งวางจำหน่ายกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดลูกชิ้นขนมน้ำดื่มซึ่งสร้างรายได้กับชุมชนเป็นจำนวนมากมีทั้งคนในหมู่บ้านดอนตาเพชรและคนนอกพื้นที่และในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ของอบต.ดอนตาเพชรได้ทำการจัดระเบียบพ่อค้าแม่ค้าทั้งหมดแล้วซึ่งผู้ค้าหน้าใหม่จากนี้จะไม่สามารถเข้าไปตั้งร้านค้าขายได้แล้วรวมถึงในช่วงวันหยุดทางเจ้าหน้าที่จะทำการปิดเส้นทางช่วงสายคันคลองให้นำรถไปใช้เส้นทางอื่นแทนเป็นการป้องกันอุบัติเหตุส่วนรถที่ผู้ไปเที่ยวเล่นน้ำให้จอดริมถนนใหญ่แทนแล้วเดินเท้าเข้าไปเท่านั้นโดยจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับผู้ไปเล่นน้ำในคลองตาบ็อกผู้สื่อข่าวได้สอบถามผู้ไปเล่นน้ำคลองตาบ็อกพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่ใกล้เคียงและต่างจังหวัดเช่นนครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีและจังหวัดเพชรบุรีนักท่องเที่ยวเหล่านี้บอกว่าในพื้นที่มีคลองมีทะเลแต่ไม่สนุกแบบคลองตาบ็อกมันสนุกต่างกันพบคนหลากหลายไปเล่นน้ำไม่ต้องไปเสียเงินเล่นสไลเดอร์เพราะน้ำที่นี่แรงมากผู้สื่อข่าวสอบถามนักท่องเที่ยวจากหลายพื้นที่กล่าวว่ามาเล่นน้ำคลองตาบ็อกสนุกสนานดีมากสาวเยอะแถวบ้านมีน้ำแต่เล่นไม่สนุกแบบนี้น้ำไม่แรงแบบนี้ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวคลองตาบ็อกแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองกาญจน์ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเสียงแม่ค้าที่นำสินค้าไปวางจำหน่ายแก่ผู้ท่องเที่ยวเล่นน้ำกล่าวว่า คลองตาบ็อกเป็นเขตติดต่อระหว่างบ้านดอนตาเพชรหมู่ที่ 4 กับบ้านรางหวายหมู่ที่ 8 ซึ่งเป็นเขตติดต่อกันคลองแห่งนี้มีประมาณ 2 ปี แต่เพิ่งมามีปีนี้ที่มีนักท่องเที่ยวหลากหลายมาเล่นน้ำกันมากขึ้น จากเดิมชาวบ้านในพื้นที่มาเล่นกันในช่วงอากาศร้อนเท่านั้น จนวันนี้ทางอบต.ดอนตาเพชรได้ลงมาจัดระเบียบบรรดาพ่อค้าแม่ค้าให้เป็นระเบียบมากขึ้น ก่อนหน้านี้ใครจะตั้งก็ได้ แต่ตอนนี้ได้ลงทะเบียนไว้หมดแล้ว มีการเก็บค่าบำรุงรักษาพื้นที่แล้วเพื่อจัดการดูแลความสะอาดฝากเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวกันมากๆ น้ำใสน่าเล่นมากโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ทางเจ้าหน้าที่อบต.น่าจะต้องมีมาตรการความปลอดภัยเข้มงวดมากกว่านี้ สุดท้ายอยากฝากทางอบต.ช่วยลงเจ้าหน้าที่ไปดูแลการจราจรเพราะบางท่านไม่ใช่คนพื้นที่จะไม่ทราบว่าเส้นทางไปทางใดได้บ้าง รวมถึงขยะอยากให้มีจุดทิ้งขยะ เวลานี้ทางร้านค้ามีถุงดำทิ้งกัน แต่นักท่องเที่ยวยังไม่มีจุดทิ้งขยะ
คลองตาบ็อกครับ บ้านดอนคลองตาเพชร เพราะว่ามันเป็นคลองน้ำไหลที่จะไหลผ่านไป ทางให้คนทำนาครับ ครับผม เป็นชื่อตำบลครับ ครับผม ผมอยู่บ้านโป่งครับ บ้านโป่งมีครับ แต่ที่นี่สนุกกว่าครับ ครับ ก็อยากเชิญชวนใครมาสงกรานต์มาที่นี่เลยครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกาญจนบุรีครับ กางเกงไม่ขาดไม่ใช่คลองตาบ็อกครับ
คลองตาเพชร ก็ขายดีอยู่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นคลองตาบ็อกค่ะ ชื่อคลองตาบ็อกอยู่ในเขตของตำบลดอนตาเพชรค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นฝั่งถนนฝั่งนู้นจะเป็นเขตหมู่8ของตำบลลางหวายเหมือนเป็นเขตติดต่อกันนะคะ อ๋อตรงนี้ก็เมื่อปีที่แล้วก็มีนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะมาบูมเอาปีนี้ เพราะว่าปกติทุกๆ summer หน้าร้อนก็คือจะมีเด็กๆมาเล่นน้ำที่นี่แบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าปีนี้จะคึกคืนกว่าทุกปี แล้วก็มีการจัดระเบียบร้านค้าให้เป็นระเบียบมากขึ้น จากเมื่อก่อนอ่ะ คือใครอยากจะมาขายอะไรก็มาตั้งตั้งตั้งได้เลย แต่ว่าตอนนี้เขามีการลงทะเบียนว่า ตรงนี้เป็นล็อกของใครแล้วก็ห้ามซ้ำที่กัน แล้วก็มีการเก็บค่าบำรุงรักษาพื้นที่ค่ะ ทางอบต.ดอนตะเพชรค่ะ ก็น้ำน่าเล่นมากค่ะ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะ สไลเดอร์ธรรมชาติค่ะ เทศกาลสงกรานต์ก็มีแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีการมีมาตรการป้องกันหรือว่ารักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้นค่ะ ก็ทางอบต.ก็ตอนนี้คือเป็นระบบแล้ว ก็ขาดแต่คนที่จะมาโบกรถ เพราะบางทีอะรถพื้นที่ที่เขาไม่ใช่คนพื้นที่เขาจะมาอาจจะมาผิดเลนอาจจะมาสวนเลนทำให้เกิดปัญหารถติดได้ แล้วก็เรื่องขยะนิดนึงค่ะ เพราะว่าอยากจะให้เข้มงวดเป็นจุดทิ้งขยะ ตอนนี้คือร้านค้าทุกร้านมีจุดทิ้งขยะแล้ว แต่ว่าอยากจะให้มีที่เป็นพื้นที่สาธารณะอีก เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก จะได้สะดวกในการทิ้ง เขาใกล้ตรงไหนเขาจะทิ้งตรงนั้นอยู่แล้วค่ะ มีเยอะเลยค่ะ ก็ส่วนมากวันนี้ที่มาเจอก็นครปฐม ราชบุรี หรือบางทีก็มาจากอีสานก็มานะคะ บุรีรัมย์ค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็บอกว่ามันก็เปลี่ยนบรรยากาศก็น่าเล่นดีเพราะทะเลก็เหมือนก็มีคลื่นซัดมาหาเราแต่เนี้ยเราสไลเดอร์ลงไป <laughs> ค่ะใช่ค่ะ น้ำแรงค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงที่เขาจะเบาน้ำลงถ้าเกิดแล้วก็มีเมื่อวานนี้ทองคำหายแหวนทองหาย1 บาทเขาก็เลยสั่งปิดน้ำชั่วขณะหนึ่งแล้วก็งมหาแต่ก็เจอนะคะเจอก็คืนพอเจอเสร็จแล้วก็เปิดน้ำให้เล่นเหมือนเดิมค่ะ